สวัสดีค่ะ พบกับแม่ลูกพากินพาเที่ยวนะคะ วันนี้สวัสดีกันยามเช้านะคะ พามาพบกับความสดชื่นนะคะ กับดอกไม้สวยๆ รอบรั้วบ้านของแม่นะคะ อันนี้ดอกพุทธพิทยานะคะเขาเรียกพุทธพิทยา กลิ่นก็ จะไม่หอมเท่าไหร่อะค่ะ แต่ว่าดอกเขาจะสวยจุ๋มจิ๋มน่ารักนะคะ ช่วงนี้ดอกออกเยอะเลย ร่วงกับพื้นไปก็เยอะ <laughs> เมื่อคืนนี้ฝนตกนะคะ ฝนตก มีลมนิดหน่อย ก็เลยร่วงเยอะ สดชื่นไหมคะ สวยๆ ดอกเขาสีขาวนะคะ แล้วก็ตัดกับใบสีเขียวซึ่งมองดูแล้วสวยสดชื่นมากค่ะ แม่ชอบนะคะ แล้วคิดว่า FC ทุกท่านก็คงจะชอบด้วยนะคะ ดูของสดสดสดชื่นสวยๆงามๆค่ะ ยามเช้านะคะ ลมพัดชิวๆเย็นสบาย อันนี้ต้น แตกยอดเยอะแล้วค่ะ ยังไม่ได้มีเวลาตัดเลย แตกยอดออกมาเยอะ เขาโดนฝนนะคะ แล้วก็ น้ำแม่ก็รดน้ำ ด้วยนะคะ ทุกวัน มีตำลึงแซมนิดหน่อย ตำลึงนี่แม่ไม่ค่อยได้กินนะคะ บางครั้งนึกอยากกินก็ มาเก็บมันไม่มี แต่เวลาไม่ได้กินเนี่ยออกเยอะมากเลย ดูใกล้ๆ สดชื่นไหมคะ ชอบ อันนี้พอดีเขาอยู่ด้านหลังบ้านนะคะ ด้านหน้าจะไม่ค่อยมีไม้ดอกเท่าไหร่ แต่ตอนนี้ก็พยายามคิดว่าจะหามาปลูกเพิ่มเติมอยู่ จะได้สดชื่น เดี๋ยวเราไปดูหลังบ้านกันค่ะ การนี้สวนหลังบ้านนะคะ มีอยู่นิดเดียว อันนี้เป็นต้นมะนาว มะนาวยักษ์มีตำลึงอะทุกที่ค่ะ มียอดตำลึงอ่อนๆเลย แต่ไม่ได้เก็บกิน อันนี้ต้นมะนาว เห็นลูกไหมคะ ลูกเขาใหญ่มาก แต่ยังไม่แก่นะคะเนี่ยยังไม่จัด งวดนี้ออกเยอะค่ะ ออกหลายลูก นี่ลูก ต่ำๆก็มีนะคะ ออก เป็นลูก เนี่ยค่ะ ต่ำๆก็ออกเยอะเลย ชุดนี้น่าจะเป็น10ลูก นี่ตรงนี้ 3ลูกเป็นพวงเลยค่ะ เห็นไหมคะ ก็พอได้เก็บกินนะคะ ในครอบครัวนะคะ ครอบครัวเล็กๆ อันนี้ก็เป็นต้นเตยหอมนะคะ ไม่ค่อยได้ใช้นะคะ แต่ว่า เพื่อนบ้านจะใช้ก็มาแบ่งปันไปได้ นะคะ เตยหอมมีอยู่2ต้นนะคะ งามมาก 2-3 ต้น งามมากๆ หอมหอมแม่จะใช้แค่ตอนต้มข้าวต้มกินเท่านั้นเองค่ะ อันนี้เป็นต้นมะกรูดนะคะ มะกรูดเนี่ยใบงามมาก แตกอ่อนมาตลอดแต่ไม่เคยมีออกลูกให้เลยค่ะ วันนี้อยากจะให้ออกสักหน่อย นะคะ มะกรูด มีมะกรูด มีมะนาว มีเตยหอม อันนี้เป็นผักหวานบ้านนะ แตกยอดอ่อนมาแล้ว เพราะว่าคราวที่แล้วแม่ตัดไป มันสูงเยอะ นะคะ ตัดไป ตอนนี้เขาก็แตกยอดออกมาแล้วค่ะ ไม่ได้เก็บกินเช่นเคยค่ะ อันนี้เป็นกระเพรานะคะ กระเพราขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ แม่ไม่ได้ปลูก มี 2-3 ต้นก็พอได้แกง พอได้แกง พอได้ผัดกะเพราไปนะคะ อันนี้มะนาวกระถางมีอีกต้นหนึ่ง เคยออกลูกไปให้สัก2ลูกได้นานมาแล้ว ตอนนี้ไม่ได้ออกอีกเลย แต่นี้แม่ว่าเดี๋ยวจะ เพิ่มดินให้เขาสักหน่อย เพิ่มดินให้เขาสักหน่อยเขาจะได้สดชื่นแล้วก็ออกลูกมานะคะ อันนี้ก็เป็นสวนหย่อม ไม่ใช่สวนหย่อม สวนหลังบ้านมีอยู่แค่นี้ค่ะ ไม่เยอะไม่ได้ปลูกอะไรมากนะคะ ค่ะนี้เป็นด้านข้างนะคะ ข้างบ้าน มีสวนเล็กๆ อันนี้เป็นสับปะรดสีช่วงนี้เขา ไม่มีดอก ไม่ได้ออกดอกนะคะ ในช่วงที่เขา เขาเรียกอะไร ไม่ เขาไม่ใช่ดอกค่ะ แต่เป็นใบเขาที่เป็นออกสีอ่ะ สวยมาก สวยงามมากนะคะ ตอนนี้เขาไม่ออกสี เป็นสีเขียวธรรมดา อันนี้เป็นต้นมารากไม้ เป็นกล้วยไม้นะคะ มีต้นอะไรแซมนิดหน่อย อันนี้เป็นกล้วยไม้ ต้นนี้งามมาก งามมากนะคะ มีกะเพราขึ้นแซมด้วยนะคะ อุ้ยต้นใหญ่มากเลยกะเพรา อันนี้พอแกงเลยนะคะเนี่ย ต้นกะเพรานี่พอแกงเลย <laughs> แม่ไม่ค่อยได้ซื้อแล้วค่ะ เก็บเอาข้างบ้านเนี่ยค่ะ พอได้แกง เพราะเราก็ไม่ได้ทำกับข้าวอะไรบ่อยด้วย นะคะ อันนี้ นี่เป็นไงคะ สวยงามไหม เขาออกดอก ดอกเขาจะสีออกม่วงๆนะคะ ชมพูบานเย็นอะไรอย่างเงี้ย ม่วงๆ เดี๋ยวแม่ซูม สวยงามมากค่ะ นี่เขายังบานไม่เต็มที่นะคะ ออกช่อเดียว ยังบานไม่เต็มที่ ถ้าเขาบานเยอะๆจะสวยงามมาก นี่ออกดอกเดียวนะคะ ต้นนี้เคยออกทิ้งเป็นช่อเลยค่ะ แม่ชอบอากาศเช้าๆนะคะ มันเย็นสบายดี เย็นสบาย อันนี้พามาดูต้นหน้าบ้านนะคะ งามมาก กล้วยไม้ที่เขา ขึ้นที่รากไม้ที่แม่ทำไว้นะคะ แล้วก็มีออกดอก สีแดงแสดสวยมากค่ะ มองแล้วสดชื่น มองแล้วสดชื่น ตรงนี้ก็ออกช่อเดียวเหมือนกันนะคะ สวยสีแดง สีแดงแสด เข้มๆเลยค่ะ ตรงนี้ก็ออกแค่ช่อเดียว สวยค่ะ แล้วเขาจะอยู่นานอยู่หลายวัน อยู่เป็นอาทิตย์เลยค่ะ กว่าเขาจะโรย กว่าเขาจะร่วงลงไป แม่ก็ได้ดูทุกวันนะคะ วันนี้ได้ อยากให้ FC ได้ดูด้วยนะคะ เพิ่มความสดชื่น สบายตาสบายใจ ลมพัดชิวๆ อยู่บ้านแล้วสบายใจค่ะ มีความสุข ดูต้นไม้ดูชมนกชมไม้ไป วันนี้ไม่ค่อยมีนกนะคะ สงสัยออกหากินกันหมดแล้ว ทุกวันนี้จะร้องกันแซดไปหมดเลย ตรงนี้ด้านข้างนะคะ ด้านข้างก็จะมีต้นไม้ แล้วก็มีกล้วยไม้ด้วย ออกดอก ตรงนี้ออกดอกบ่อยมากเลย ออกบ่อย สีก็จะนี่ตอนนี้ยังเริ่มจะบานละ เริ่มโรยละ นะ สวยไหมคะ สวยสดชื่น สบายตาสบายใจ นี่ก็จะเป็นสีเขียวๆหมด นะ อันนี้ออกลูกเยอะมาก สีแดง อันนี้คนตัดเขาเว้นลูกไว้ให้ดูนะคะ เขาตัดแต่กิ่งออก ลูกเยอะมากเป็นพวงสีแดงๆ อันนี้ไม่รู้ว่าใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนอกจากดูแล้วสวยงาม แม่ไม่ทราบจริงๆ ปลูกแล้วก็ไม่ทราบนะคะ ออกลูกเยอะมากค่ะ เอาละค่ะ คลิปนี้แม่ก็ขอไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากความสดชื่น ความสวยงามของดอกไม้ไว้ให้กับ FC ทุกท่านนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน อย่าลืมติดตามแม่ลูกพากินพาเที่ยว ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย